ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาท่านผู้ชมฮะหลายท้องที่หลายจังหวัดในภาคใต้นะครับฝนตกกระหน่ำโอ้โหหนักมาก บางท้องที่เนี่ยก็มีน้ำท่วมนะครับหลายจังหวัดก็มีน้ำท่วม อย่างเช่นที่ยะลานะครับผู้สื่อข่าวรายงานมานะครับว่าหลังจากที่มีการประกาศเตือนสิบจังหวัดภาคใต้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันตั้งแต่วันที่ ในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปลายอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ จนถึงตอนนี้นะครับตามคำประกาศเตือนของทางกรมอุตุเนี่ยเขาเตือนตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วง สองสามวันที่ผ่านมาจนถึงวันที่สี่ธันวาคมเลยนะครับ ก็จะมีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างที่ยะลาท่านผู้ชมฮะ ที่ยะลานะครับแจ้งไปยังหกอำเภอประกาศแจ้งเตือนประชาชนได้แก่อำเภอเบตงอำเภอทานโตอำเภอบันนังสตานะครับอำเภอกาบังอำเภอยะหาและอำเภอกรงปีนังซึ่งเป็นพื้นที่เชิงเขาให้เฝ้าระวังดินโคลนถล่ม หรือว่าดินสไลด์นะครับน้ำป่าจากเทือกเขา แล้วก็ในส่วนของเส้นทางถนนสี่หนึ่งศูนย์ยะลาเบตง เมื่อคืนวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับมีเหตุเสาไฟฟ้าล้มขวางถนนครับบริเวณใกล้สวนตาหวานที่อำเภอทานโตนะฮะตำบลแม่หวาด นะครับ ก็ขณะที่ใกล้กับตลาดโคกช้าง บ้านถนนสายสี่สามหกสามเกิดดินสไลด์ครับเป็นทางขึ้นหมู่บ้านโคกช้างครับอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลแม่หวาดนะครับ ไฟฟ้าดับทั้งหมู่บ้านเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็นำโดยท่านสารวัตรใหญ่นะครับสถานีตำรวจภูธรแม่หวาด พันตำรวจโททันสิริขันธ์ท่านนายกเทศมนตรีตำบลโคกช้างคุณสมศักดิ์ชูหนูนิมิตนะครับก็เข้าไปช่วยกันนะครับ อำนวยความสะดวกช่วยเหลือชาวบ้านในการเคลียร์เส้นทางนะครับ ขณะในเขตอำเภอเมืองยะลาโดยเฉพาะตำบลสเตงนอกเริ่มมีน้ำท่วมถนนครับและเส้นทางจราจรเช่นที่บ้านพงยือไรนะครับมาลายูบางกอกมีน้ำท่วมประมาณสัก ยี่สิบเซนถึงสามสิบเซนได้นะครับ รถเล็กรถจักรยานยนต์ยังไปได้แต่ต้องระมัดระวังนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมฮะที่ยะลานะฮะ ก็ ที่นครศรีธรรมราชครับ
ครับ
เกิดพายุงวงช้างพัดหมุนนะครับ เอ่อสิบกว่านาทีหมู่บ้านริมทะเลอำเภอสิชลครับ พายุงวงช้างนะฮะกระบ้งกระเบื้องปลิวเสียหายนะฮะ บ้านเรือนเสียหายเนี่ยไม่น้อยกว่าสิบหลังครับ บ่ายเมื่อวานนี้ที่หมู่บ้านริมทะเลตำบลเสาเผานะฮะอำเภอสิชลครับ พายุงวงช้างหมุนอยู่ประมาณสักสิบห้านาทีฮะ
อืม
ชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็ใกล้เคียงประมาณสักสิบหลังคาเรือนนะครับ ต้นทุเรียนได้รับผลผลิตก็ล้มเสียหายนะฮะ นี่ฮะสี่สิบกว่าต้น หลังเกิดเหตุนะครับสจอารีกลิ่นน้อยเขตอำเภอสิชลเจ้าหน้าที่ป้องกันภัยสาขาสิชลอบตเสาเผาก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ นครศรีธรรมราชเนี่ยฝนตกมา สามสี่ วันแล้วนะฮะ และก็
นี่นี่
เมื่อเช้านี้นะฮะท่านผู้ชมพี่แอดยุพดีนี่โอ้โหส่งไลน์มาแต่เช้านะ
ว่าไงฮะ
ส่งไลน์มาแต่เช้าเลยนะครับคือ พี่แอดก็เป็นผู้สูงอายุแล้วก็ ก็จะต้องไป ทำบุญตักบาตรทุกเช้านะฮะ
อืม
บอกฝนตกหนักแบบไม่ขาดสายมาตั้งแต่เมื่อเมื่อวานนี้
อืมอืม
นะ ตลอดมาจนถึงเช้าวันนี้ประมาณตีห้าเพราะแกตื่นตีห้านะ
ที่หาดใหญ่เหรอ
ที่หาดใหญ่
อ่า
นะตกหนักมาก
อืม
ไม่รู้จะเป็นแบบนี้ไปอีกกี่วัน ดูจากเพจท้องถิ่นหลายเพจเห็นว่ามีน้ำท่วมในหลายพื้นที่แล้วนะครับล่าสุดพี่แอ๊กก็ส่งข่าวมาว่าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยหยุดการเรียนการสอนเป็นกรณีพิเศษในวันนี้ฮะวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับเนื่องจากภาวะอุทกภัยสถานการณ์ฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้างในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนครูและบุคลากรก็แจ้งให้ทราบว่าวันนี้หยุดเรียนนะฮะนี่ครับ และที่สงขลานะครับ ฝนที่ตกหนักต่อเนื่องมาก็ทำให้ คูคลองนะครับหลายสายลำน้ำเพิ่มระดับสูงขึ้นนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับคุณโชตินรินทร์เกิดสมพร้อมกับส่วนงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบสถานีสูบน้ำบริเวณปากคลองสำโรงอำเภอเมืองสงขลานะครับซึ่งเป็นจุดที่มีปัญหาน้ำทะเลหนุนโดยทางเทศบาลนครสงขลาก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำสองเครื่องนะครับก็สามารถสูบน้ำได้พอสมควรนะแล้วก็ยังติดตั้งเครื่องสูบน้ำอีกหนึ่งเครื่องที่สถานีสูบน้ำสวนเจ็ดสิบสองพรรษานะครับ ก็ จากนั้นผู้ว่านะครับเดินทางต่อไปยังบริเวณคลองสิ่งแวดล้อมฮะหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับอยู่ที่เขารูปช้างนะครับ อันนี้เป็นจุดที่สั่งการให้สำนักงานชลประทานที่สิบหกนำรถสะเทินน้ำสะเทินบกเข้าทำการขุดลอกวัชพืชนะสิ่งกีดขวางต่างๆนะฮะทำมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนแล้วนะครับ เพื่อพยายามเปิดทางน้ำให้ไหลเพิ่มขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพการไหลน้ำการไหลของน้ำเนี่ยดีขึ้นนะครับแผนการป้องกันอุทกภัยในจังหวัดสงขลาตอนนี้พื้นที่เสี่ยงมีแปดอำเภอฮะทางจังหวัดก็สั่งให้วางเครื่องสูบน้ำแล้วทั้งหมดห้าสิบสามจุดนะครับ ห้าสิบหกเครื่องนะฮะ จุดที่มาติดตามวันนี้ก็มอบหมายพื้นที่ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเอ่อเปิดทางน้ำนะครับ นี่ ท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็โอ้โหหลายจังหวัดฮะ ในขณะที่ ภาคภาคเหนือภาคอีสานก็กำลังดื่มด่ำกับโอ้โหหมอกยามเช้าอากาศหนาวเย็น
อากาศเย็นสบาย
ที่ภาคใต้นี่ลำบากเลยนะฮะ
เออ
ลำบากจริง
เจอกันไปหลายจังหวัดนะฮะ
ๆใช่
แม้แต่นราธิวาสเองนราธิวาสเนี่ยฝนตกลงมาตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ
อ่า
แล้วก็น้ำขึ้นตั้งแต่ห้าทุ่มของเมื่อคืนนี้จนกระทั่ง ได้เอ่อท่วม นะฮะร้านค้าได้รับความเสียหายนะครับฝนเนี่ยตกต่อเนื่องทั้งวันทั้งแล้วก็ตกทั้งสิบสามอำเภอ
อืม
นะฮะ โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเมืองบาเจาะแว้งหรือเสาะเจาะไอร้องสุขิรินตกหนักมากในเขตเทศบาลเมืองก็เกิดน้ำท่วมที่ถนนพิชิตบำรุงนะฮะ ตรงอำเภอเมืองนะครับหน้าตลาดสดในเขตเทศบาล น้ำท่วมขังประมาณสักสี่สิบเซน รถก็ผ่านลำบากแล้ว
ครับ
บางจุดก็ ลึกจนกระทั่งผ่านไม่ได้
เออ
คนที่นั่นเขาบอกว่ามันตกหนักมากตกมาตั้งแต่สี่ห้าทุ่มของเมื่อคืนนี้นะครับจนกระทั่งน้ำเอ่อท่วมขึ้นมา แล้วก็เร็วมากเก็บของหนีน้ำไม่ทันท่านผู้ชมคิดดูนะนี่ฮะดูร้านนี่เนี่ยฮะ
อืม อืม โอ้โห
เนี่ยของเราเห็นเลยตรงชั้นชั้นวางของนี่ชั้นล่างนี่ต้องเก็บของไปแล้ว ถ้าไม่เก็บจะพัง รองเท้ารองเท้าที่ขายเนี่ยพังหมด ดูสิฮะที่ร้านขายรองเท้านะครับ ทางโครงการชลประทานจังหวัดนราธิวาสก็เตือนระดับน้ำที่จะล้นอาจจะล้นตลิ่งในส่วนของแม่น้ำบางนาราโดยเฉพาะน้ำจากคลองตันหยงมัด บริเวณบ้านตันหยงมัดบ้านไทยบ้านแกแม นะฮะ แล้วก็ยังมีที่ตำบลลำพูตำบลบางปอในอำเภอเมืองนราธิวาสนะครับ นี่นะฮะดูแล้วเนี่ยก็เดือดร้อนไปประมาณเกือบเกือบ พันห้าร้อยหลังคาเรือน
ใช่ใช่
ดูสิฮะโอ้ เป็นเป็นพันกว่าหลังคาเรือนเนี่ยได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยไม่น้อยนะท่านผู้ชมฮะ
อืมใช่
โอ้โห
เอาล่ะยังพอยังพอให้กำลังใจรับมือไหวนะฮะเพราะว่า
อืม
มันไม่เหมือนกับน้ำท่วมภาคเหนือนะ
ใช่ใช่
นะตรงนี้มันไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือยังไม่มีข่าวเรื่องของน้ำป่าไหลหลากลงมาอย่างน่ากลัวนะฮะ
เออ
เป็นน้ำท่วมเพราะฝนตกหนักนะติดต่อกันหลายวันน้ำมันก็ท่วมนะ ก็ได้รับความไม่สะดวกสบายแล้วในช่วงนี้นะครับ
อืม
ก็สู้ชีวิตกันต่อไปนะฮะ การค้าการขายก็จะลำบากนะติดติดขัดขัดหน่อยนะครับ หลายคนก็ออกจากบ้านไม่ได้นะมันไม่สะดวกเลยฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ